พิเศษมากๆ เพราะว่าไม่เคยนำไปร้องที่ไหนมาก่อนนะคะ ทั้งที่เป็นเพลงของตัวเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าอยากจะนำมาร้องละกัน ถ้าร้องผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เป็นการร้องครั้งแรก ฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ คุ้นๆกันไหม ประกอบละครเรื่อง
ยิ่งรอยิ่งทรมาน
เรื่องอะไรนะละครเรื่องอะไรนะ
อะไรไม่รู้อะ
ปวดหัวใจทำได้แค่ดู ไม่กล้าเผยให้รู้เรื่องความใน อยากจะบอกว่ารักเธอหมดหัวใจ ไม่รู้เลยต้องเริ่มอย่างไร ทั้งที่เราก็ใกล้กันอยู่ทุกวัน แต่เพราะไม่ควรคู่กัน และเธอนั้นไม่เคยจะมองมามันเป็นปัญหาที่จะทำให้เธอมีใจ ร้องได้กันเปล่า บอกฉันสักคำต้องทำยังไง จะใช้อะไรดลใจเธอดีคาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มี ฉันทำไม่ได้ ยิ่งรักยิ่งรอยิ่งทรมานยิ่งนานมันยิ่งมากมายอยากจบความเดียวดายด้วยการให้ความรักจากเธอ ได้แต่เก็บความในที่ใจแอบเพ้อ รู้ฉันกลัวเธอไม่เข้าใจ มันก็เลยต้องซ่อนไปอย่างนี้ เธอก็เลยไม่เคยเอะใจสักที ก็คนใกล้ตัวคนเดิมคนนี้ มอบหัวใจให้เธอไปหมดทั้งใจ แต่เพราะไม่ควรคู่กัน และเธอนั้นไม่เคยจะมองมามันยังเป็นปัญหาที่จะทำให้เธอมีใจ บอกฉันสักคำต้องทำยังไง จะใช้อะไรดลใจเธอดีคาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มี ฉันทำไม่ได้ ยิ่งรักยิ่งรอยิ่งทรมานยิ่งนานมันยิ่งมากมายอยากจบความเดียวดายด้วยการให้ความรักจากเธอ สุดท้ายแล้ว บอกฉันสักคำต้องทำยังไงจะใช้อะไรดลใจเธอดีคาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มีฉันทำไม่ได้ ยิ่งรักยิ่งรอยิ่งทรมานยิ่งนานมันยิ่งมากมายอยากจบความเดียวดายด้วยการได้ความรักจากเธอ ขอเสียงดังๆด้วยนะคะว่าหนูจำเนื้อเพลงได้ทั้งเพลงเลย ก็เพลงยิ่งรอยิ่งทรมานนะคะประกอบละครเรื่องอะไรนะคะ นางสาวนางสาวจำแลงรักที่พี ซี เล่นกับพี่ป้องณวัฒน์นะคะเป็นฮะเออเจ้าแม่จำเป็นเออบอกแล้วไงว่าเจ้าแม่จำเป็น <laughs> ก็นะคะยิ่งรอยิ่งทรมานยังโหลดกันได้อยู่อย่างถูกกฎหมาย